สวัสดีครับ ดิงซง First Vice President จาก Leasing ICBC ไทยครับ ทาง Leasing ICBC ไทยมีแนวทางการทำธุรกิจ โดยให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอดอยู่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานสะอาดอย่างพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งมีแนวโน้มที่กลุ่มองค์กรธุรกิจและลูกค้าทั่วไป จะเลือกใช้เป็นพลังงานทางเลือกเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจ หรือเพื่อรองรับในการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อทางหัวเว่ยออกแคมเปญ Zero Investment Let the Sun Pay for You ซึ่งทาง Leasing ICBC ไทยมองว่าเป็นแคมเปญที่ดีครับ ที่สนับสนุนการใช้พลังงานอย่างยั่งยืน ด้วยการนำเอาพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ โดยเฉพาะกับภาคครัวเรือนและบุคคลทั่วไป เราจึงออกแบบโปรแกรมสินเชื่อสำหรับ Solar Rooftop โดยเฉพาะ เพื่อเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายที่ผลักดันให้ภาคอสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าทั่วไปที่สนใจติดตั้ง Solar Rooftop สำหรับที่พักอาศัยได้เข้าถึงพลังงานสะอาดได้มากขึ้นและง่ายขึ้น เพื่อร่วมกันสร้างความมั่นคงและยั่งยืนทางพลังงานและเศรษฐกิจ และช่วยเพิ่มจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราด้วยครับ เริ่มต้นจากการสมัครสินเชื่อกับ Leasing ICBC ไทย ซึ่งมีขั้นตอนที่ง่ายมากครับ โดยเจ้าของบ้านที่สนใจสามารถเข้าร่วมโปรแกรมสินเชื่อเพื่อติดตั้ง Solar Rooftop โดยใช้เงินดาวน์ขั้นต่ำเริ่มต้นเพียง 16,900 บาท และระยะเวลาผ่อนชำระนานได้สูงสุดถึง 7 ปีครับ ผู้ที่สนใจสามารถสมัครสินเชื่อโดยแจ้งความประสงค์ผ่านผู้รับเหมาของท่าน เพื่อส่งเรื่องต่อมาที่เจ้าหน้าที่ของ Leasing ICBC ไทย โดยที่ท่านจะทราบผลการขอสินเชื่อภายในเวลาเพียง 1-3 วันทำการเท่านั้น หลังจากที่ท่านทำสัญญาและยื่นเอกสารครบถ้วน การขอสินเชื่อเช่าซื้อเพื่อติดตั้ง Solar Rooftop กับ Leasing ICBC ไทยนี้ไม่ต้องมีการจำนองใดๆทั้งสิ้นครับ เราหวังว่าลูกค้าทุกท่านมีโอกาสได้รับประโยชน์จากโปรแกรมสินเชื่อเช่าซื้อเพื่อติดตั้ง Solar Rooftop นี้มากยิ่งขึ้น Leasing ICBC ไทยเรายินดีที่เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงาน ที่เริ่มจากภาคครัวเรือน และเราคาดหวังว่าสิ่งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นให้สร้างการเปลี่ยนแปลงระดับประเทศได้ครับ